รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะก็ ดิฉันนางสาวพัทริยาพุทธิรันนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุวรรณาราม ท่านประธานกรรมการสถานศึกษานะคะซึ่งเป็นเจ้าของตลาดเอื้ออาทรนะคะตลาดเฮียชัยก็เข้ามา
ท่านผู้กองทองนะคะโชครุ่งเจริญชัยแล้วก็ นายกนะคะ นายกสีทองสามกองงามนะคะ
รุ่นใหม่นะคะสามารถที่จะไปใช้ข้อมูลของธกสเนี่ยค่ะเนี่ยเพิ่งเริ่มปีนี้เราเพิ่งเริ่มที่จะจัดตั้งเป็นเครือข่ายธนาคารต้นไม้เพิ่งเริ่มไม่ไม่นานนะคะเดี๋ยวจะให้น้องได้ชี้แจงในโครงการนะคะ
กายเพิ่มสูง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องหนึ่งองศาเนี่ยเราต้องไปหาหมอเนาะนะครับปีที่ผ่านมานะครับโลกอุณหภูมิสูง
พุทธมณฑลท่านอดีตนายกปริญญาบุญส่งเจริญขอเชิญท่านกล่าววัตถุประสงค์ของโครงการค่ะ
รักโลกปลูกต้นไม้ เหรียญที่ติดนี่คือเหรียญโปลิโอ นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมของทุกปีนะครับโรตารี่จะมีการระดมปลูกต้นไม้จะมีอาคารที่สองแล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำสิบสี่ห้อง ก็พอ
นี่กำลังถ่าย
ไม่ไม่ลง ไม่ลงแล้ว ออกไหม
โอ้ไม่พอก็
ขอกล้องหน่อยค่ะถ่ายฝั่งนู้น
เลี้ยงให้มันพอ ว่า
มันได้แค่นี้มันเป็นเป็นเป็นลูกหลัง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาพี่เจ๊เอา
เอา กระป๋องออกไหม มาวางวางวาง เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาให้ช่างเขาออกก่อน
มามานี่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 โอเคดี แค่นี้เองดิ อ่าพี่เจ๊มา
นะ
ทุกคนมามาตรงนี้
อันนี้ดอนตูม
อ่า
อ้าวเร็ว
อ่ะ พี่เจ๊เอา
เอาเลยเอาป้ายมา จะได้ แจมเลย
เอาปลูกอย่างดี
ต้นรวงผึ้ง
นี่นะครับต้นรวงผึ้งนะครับ
เอ
ตรงนี้โรตารี่ดอนตูม
มาร่วมกับสโมสรโรตารี่พุทธมณฑล คนค่ะ เอาวิดีโอ
ใช่
นี่เป็นอยู่แล้วเพราะว่าพี่สุทินมือเย็น
เย็น
พร้อมยัง
นะครับเอาเชิญเชิญครับ ครับ วางเลยครับวางค่อยๆวางนะครับ โอเค
ต้นเดียวปลูกหลายคนนะครับ
จอบมาแล้วจอบมาแล้ว
ต้นตรงนี้จอบไปแล้วจอบไปแล้วคุณนี่นะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตูนตามจับ
จับเดียวปลูกทุกต้นเลยไหม จับข้างบนไว้จับ
หลุมเดียวปลูกทุกต้น
เออเอาเลย เออ โอเค
เอาของแอมก็ได้เอาของแอม
จริงเอาจริง อ่าโอเค
สนับสนุนข่าวโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคดีออร์แกไนซ์ ผู้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า เจ็ด มูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์ เพื่อคนพิการเด็กกำพร้าผู้ด้อยโอกาส อีซูซุตั้งเซียฮวด ผู้นำด้านยานยนต์ ให้บริการทุกท่านดุจญาติมิตร